สวัสดีครับพบกับร้านสมคิดการค้าครับผมวันนี้มานำเสนอรถไถนาเดินตามครับ ทางร้านของเราก็ มีด้วยกันประมาณหนึ่งนะครับประมาณหนึ่ง มีทั้งเครื่อง8แรง9แรงครึ่ง11แรงนะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ อันนี้11แรงนะครับหรือ ET 110ครับ ราคาอยู่ที่ 23,000 ถึง 26,000 นะครับ แล้วแต่โครงแล้วแต่สภาพเครื่องนะครับ ถ้าเป็น 95 เริ่มต้น 15,000 นะครับ พร้อมโครงนะครับเริ่มต้น 15,000 ถึง 20,000 นะครับ ลูกค้าสามารถมาเลือกชมเลือกซื้อได้นะครับที่ ร้านสมคิดการค้าครับผม โครงก็มีทั้งโครงตามสภาพแล้วก็ ทำสีเช็คสภาพนะครับ นี่นะครับเช็คทุกจุดให้นะครับ ลูกค้ามาเลือกซื้อดูได้นะครับ ในร้านก็ จะมีตอนนี้นะครับเป็น RT 140 นะครับ ตัว 14 แรงไดสตาร์ทนะครับ เป็น RT รุ่นพัดนะครับ อันนี้500 ชั่วโมงนะครับ เสียงดีครับตัวนี้ พร้อมไดสตาร์ทนะครับราคา 33,500 บาทครับ พร้อมลุยเลยนะครับ 33,500 บาทครับ เครื่อง RT 140 นะครับถ้าเป็นเครื่องใหม่จะมีเป็นของ Golden Bow นะครับ Golden Bow ก็เริ่มต้นตั้งแต่ 21,500 นะครับเป็นเครื่อง 95 นะครับ ถึง 29,500 นะครับ มี 95 มี 110 140 นะครับ140ไดสตาร์ทนะครับมี3ตัว4ตัวนะครับ ไม่แกะกล่องครับ รับประกัน1ปีครับ ตัวนี้ใช้ดีนะครับ Golden Bow ใช้ดีครับ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังครับ อะไรแท้อะไรทนครับเวลาซ่อมก็ใช้กับคูโบต้าได้เลย นะครับ ใช้ทนครับไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องชาร์ปละลายอะไรต่างๆนะครับ ร้านเรารับประกันให้1ปีนะครับจากโรงงาน Golden Bow นะครับก็จะมีพวกล้อเหล็กพวกคลาดใหม่นะครับ เครื่องรถไถนาเดินตามก็มีหลายคันเลยครับ ทั้งแท็กเตอร์ทั้งรถไถนาเดินตามนะครับ ติดต่อได้ครับที่ร้านสมคิดการค้า จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เดี๋ยวพาไปชมของสวยๆงามๆอีกอันหนึ่งครับ เป็นเครื่อง RT 100นะครับ โครง ของกระทิงแดงนะครับ สภาพผมให้ 99% ครับ ออกมาแทบไม่ใช้งานครับผม เครื่องแน่นโครงสวยครับ ตัวนี้ 99% ครับราคาอยู่ที่ 42,000 บาทนะครับคุ้มมากครับ สีเดิมทั้งคันนะครับสภาพ 99% ครับ ตัวนี้เลยครับ RT 100โครงกระทิงแดงครับผม สวยงามครับสนใจติดต่อ 0817682479 เดี๋ยวลองให้ช่างจ่อยครับทดสอบระบบให้ฟังครับ 99% ครับสภาพสวยมากครับ โอ้โหเสียงนิ่มมากครับผม เสียงนิ่มครับ 42,000 ครับได้เครื่องโครงครับ เสียงนิ่มมากครับผม 99% ได้ครับโครงกระทิงแดงนะครับตัวนี้ KS 72นะครับ สภาพใหม่มากครับ ภาพเดิมๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวก เครื่องตามสภาพนะครับก็เริ่มต้น อยู่ที่ 13,000 นะครับ 13,000 ถึง 15,000 นะครับ ตามสภาพนะครับ เฉพาะเครื่องเราก็ขายนะครับแยกหัวเครื่องนะครับ ถ้า95เริ่มต้น 12,000 ถึง 14,000 นะครับ95นะครับหัวเครื่อง ถ้าเป็น11แรงเริ่มต้น 13,000 ถึง 16,000 ครับ อะไรรถไถนาเดินตามที่ร้านเรานะครับมีขายทุกส่วนนะครับ ด้านในเครื่องนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ รถไถนาเดินตามทั้งเก่าและใหม่ครับผม ลูกค้าสามารถมาเลือกชมได้ครับที่ร้านสมคิดการค้าครับ อย่าลืมนะครับ รถไถนาเดินตามร้านสมคิดการค้านะครับ มีทั้งมือหนึ่งมือสองครับผม สภาพสวยๆ เช็คใหม่ฟิตใหม่มีครับเดิมๆสวยๆผิวสวยมีครับ ติดต่อ 0817682479 นะครับ ลูกค้าผ่านไปผ่านมาสามารถมาเลือกชมได้นะครับ RT ก็สวยๆครับ 33,500 บาทครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมอย่าลืมนะครับท่านใดสนใจรถไถนาเดินตาม ติดต่อ 0817682479 ได้ครับ ร้านสมคิดการค้าอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มีทั้ง รถไถนาเดินตามแท็กเตอร์มือสองจำหน่ายนะครับ โรตารี่ใหม่เก่าผานมือหนึ่งมือสองนะครับ สวัสดีครับ